สวัสดีครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาตัวเครื่องปาดนะแล้วสงสัยว่าเฮ้ย ไอตัวที่ผมทำ U-clamp มาให้พี่ๆช่างนะครับ ว่าเนี่ยทำไปแล้วเฮ้ยมันจะสั่นไหมเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ เนื่องจากเกิด ในลักษณะที่ว่าเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวเอาแผ่นปาดมาดิ นะครับ ก็คือถือเลย จริงๆอ่ะแผ่นปาดมันมาพร้อมควบคู่กับตัวชุดนี้นะ ทีนี้แผ่นปาดเนี่ยบางคนก็เฮ้ยผมซื้อแผ่นยาวได้ไหมซื้อได้นะผมมีให้ยาวถึง4เมตรนะครับแล้วก็แต่ว่าตัว4เมตรเนี่ยจะหนาถึง7มิลครึ่งนะครับ7มิลครึ่งคือตรงนี้นะครับไอ้รุ่นที่แถมไป 8,900 เนี่ยได้ใบปาดตัวนี้นะคือจริงๆ 8,900 ผมว่าหาได้น้อยแล้วแหละที่เขาจะขายให้นะแต่ว่าผมพร้อมส่งให้แล้วก็ประยุกต์ตัวชุด U-clamp ให้ ถ้าอยากได้ใบปาดอลูมิเนียมเรามีส่งแต่ถ้าอยากได้ประหยัดกว่านั้นโอเคมาดูชุด U-clamp ครับ U-clamp ตรงนี้ใครที่สั่งจองมาให้เดี๋ยวผมจะส่งให้ทดลองไปใช้งานดูก่อนเลยนะผมออกแบบมาในลักษณะที่ว่า ใบแผ่นเมื่อกี้เราถอดออกนะครับตรงหูนี้นะ3ตัวถอดออกแล้วใส่ชุด U-clamp ตรงนี้เข้าไปสวมโละเข้าไปในเครื่องนะครับแล้วก็ ไม่ต้องไปเปลืองใบปาดเพราะว่าใบปาดเมตรหนึ่งมันอยู่ประมาณ 1,200 ถึง 1,500 นะครับเราใช้ชุด U-clamp เนี่ยหนีบล็อกตรงนี้นะครับแล้วก็ซื้อท่อนเหล็กรูปพรรณตามท้องตลาดในพื้นที่มาใช้งานได้เลย พังเสีย มัน ทิ้งได้ซื้อได้ใหม่ใบปาด ท่อนนั้น เหล็กเดี๋ยวนะอลูมิเนียมพวกเนี้ยเมตรหนึ่งอ่ะตกแพทเมตรหนึ่งละเมตรละ 1,200 ถึง 1,500 ซื้อท่อนเหล็กท่อนเหล็กพวกนี้ได้สบายนะครับท่อนเหล็กพวกนี้ก็ไม่ถึงพันอยู่แล้วนะ ทีนี้ เพื่อนๆพี่ๆก็สงสัยว่าเฮ้ยแรงสั่นสะเทือนเนี่ยมันจะปาดปูนได้ไหมพี่จะเอาไปทำถนนคอนกรีตโอเคเลยเพราะว่า ถนนคอนกรีตเนี่ยจะมาตัดอลูมิเนียมเนี่ยสั้นยาวสั้นยาวเนี่ยผมเสียดายแทนนะผมไม่ได้เป็นผู้ประกอบการก็จริงแต่ว่าผมก็มองถึงพี่ๆนะครับว่าเฮ้ยถ้าเอาไปใช้เนี่ย เราต้องมาตัดใบปาดอลูมิเนียมแล้วเอาใบอลูมิเนียมเนี่ยไปวางสมมุติว่าไอ้เหล็กสองท่อนเนี้ยมันเป็นแบบเหล็กนะ เอาอลูมิเนียมเอามาวางพาดเนี่ย คือ อย่าไปตกหลุมพรางกลไกทางด้านการตลาดนะครับเขาจะวางพาดอย่างนี้เลยถ้าเราเป็นช่างจริงๆนะผมก็แค่แนะนำเสริมนะ ไอ้ตัวเนี้ยมันก็ดีมันก็เบานะครับมันก็เบานะแล้วก็วางพาดบนแบบเหล็กซ้ายขวาแล้วก็ติดกับตัวใต้เครื่องแล้วก็สั่นปาดไปเลยนะมันก็เบาพกพาง่ายนะครับไอ้ตัวเนี้ยแต่ข้อเสียคือว่า เครื่องสั่นอลูมิเนียมกระพือ แล้วแบบส่วนใหญ่มันเป็นเหล็กนะครับอลูมิเนียมกระแทกเหล็กเนี่ยอลูมิเนียมยังไงก็สู้ไม่ได้นะผมพูดเลย นะครับแล้วก็ ท้ายสุดไอ้นี้ไปก่อนพังก่อนก็ซื้อเพิ่มเครื่องยังอยู่ซื้อใบเพิ่มเมตรหนึ่งก็ 1,200 1,500 ถ้าชอบ step นี้อันนี้ผมไม่ว่าแต่ถ้าอยากประหยัดนะครับ เปลี่ยนตรงนี้นะครับ 1,000 กว่าบาทนี่ซื้อได้เหล็กได้ไม่รู้กี่ท่อนนะครับวันนี้เราไปเทถนนกว้าง2เมตร50อ้าวเราเลือกตัดเหล็กได้เลยนะฮะ2เมตร ถ้าเลนมัน2เมตร50ก็ตัดเผื่อให้มันวางพาดบนแบบได้นะครับ3เมตรก็ตัดเผื่อได้นะครับเหล็กท่อนหนึ่งมันไม่กี่บาทนะแล้วก็เล่นตัวหนาๆไปเลยก็ได้นะครับอย่างอันนี้ผมก็ เป็นเหล็ก3นิ้วคูณ3นิ้วนะครับที่ออกแบบให้นะถ้าใครสนใจไซส์อื่นก็หลังไมค์นะครับแต่ว่าผมคิดว่าถนนที่สเปคไม่สูงมาก การสั่นสะเทือนของเครื่องไม่ได้สูงมากก็เล่นตัวนี้ก็ได้นะเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูว่าเมื่อเอาชุด U-Clamp ที่ผมออกแบบมาให้กับพี่ๆเพื่อนๆแล้วเนี่ยมาคร่อมตัวนี้เปลี่ยนถ่าย2เมตรเปลี่ยนวันนี้เปลี่ยน2เมตรวันหลัง3เมตร4เมตรนะผมว่า ถ้าแรงสั่นสะเทือนไม่มากก็เล่นตัวนี้ก็ยังพอช่วยได้นะครับพี่ๆเพื่อนๆก็จะได้มีกำไรในการทำรับเหมากันมากขึ้นนะก็เดี๋ยวลองมาดูกันอ่ะเดี๋ยวเก็บตัว ใบอลูมิเนียมไปนะครับ ใบอลูมิเนียมแล้วก็มีส่งนะแต่ว่าถ้าอยากประหยัดก็บริโภคไอตัว U-Clamp ก็ได้นะครับ เราก็จะส่งให้ สั่งซื้อต่างหากก็ได้นะถ้าไม่ได้ซื้อเครื่องกับเราก็ พี่ๆจะไปผลิตเองก็ได้ไม่ว่านะอันนี้เป็นผมออกแบบเองนะ ก็โอเค เนื่องจากเราต่ออันนี้มันสูงขึ้นนะครับแล้วก็วางบนแบบไอตัวขาตั้งที่ติดมาเนี่ยมันอาจจะขาสั้นนะครับแต่ว่าถ้าพี่ๆจะเอาไปใช้ก็หาอะไรมาหนุนก็ได้นะ ตอนที่เราพักเครื่องนั่นแหละอ่ะอันนี้เริ่มสตาร์ทก็เตะขาตั้งขึ้น นะครับโอเคอ่ะหยิบตัวรองออกนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะติดเครื่อง ทำคนเดียวได้เลยไหมนะครับก็ ติดอันนี้ทีเดียวติดเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาลองดูเนี่ยเดี๋ยวผมจำลองอันนี้ ถ้าเป็นใบอลูมิเนียมเนี่ยถ้าเปิดสตาร์ทเครื่องอย่างเงี้ยใบปาดเนี่ยจะกระพือนิดๆละเพราะว่าตุ้มมันจะอยู่ตรงนี้ ตุ้มข้อเหวี่ยงนะครับตรงปลายมันอยู่ตรงนี้นะ ก็อันนี้ผมจะเอาน็อตมาวางไว้เพื่อให้เห็นว่ามันกระพือจริงนะ มันจะสั่นอันนี้เนื่องจาก เขาเรียกอะไรการสั่นสะเทือนมันถูกทอนลงนิดหน่อยนะแต่ว่าพี่ๆก็ไม่รู้ว่ามันจะสั่นไหมเดี๋ยวเรามาลองดูสมมุติว่าอันนี้ เหล็กสองท่อนนี้เป็นบ่ารางแล้วจะดึงถอยออกไปนะเอาเดินเครื่องครับเดินประมาณครึ่งหนึ่งก็พอไม่ต้องสุด ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งนะ ดูนะครับ สั่นนะ แล้วเสียงเนี่ยไม่ธรรมดา คือถ้าดูแต่ตาเปล่าอย่างเงี้ยอาจจะดูไม่ออก เนี่ยเราก็รีดเนื้อปูนไป สั่นนะครับ ก็มั่นใจได้นะครับ มันเดินหน้าเดินหลังได้สบายเลย นะเอาดึงไปดึงกลับ มันสะเทือนมากเสียงดังนะครับ มั่นใจเหล็ก ท่อนเหล็กกระทบแบบหล่อเหล็กยังไงก็ทนครับดีกว่าพี่จะเอาเบาเครื่องหน่อยเบาเครื่อง ไวตะโกนแข่ง เบาเครื่องแล้วอุดเลยปึ๊บ โอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูนะเมื่อกี้ อันนี้คือคันเร่งมันคันเร่งเราเร่งมาถึงแค่นี้เอง ถ้าดันสุดนี่สุดนี่เลยนะนี่คือสุดเลยแต่เมื่อกี้น้องเขาดันแค่ตรงกลางแค่นั้นเอง แค่นี้เองแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วนะครับก็ถามว่าเฮ้ย ที่ไอ้น็อตมันดิ้นเมื่อกี้มันเพียงพอไหมถ้าไม่พอเนี่ยพี่ดันสุดได้เลย นะ ก็คือครึ่งเดียวนี้ก็รู้เรื่องแล้วนะครับดังนั้นถามว่าสั่นไหม บอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับก็ ถ้าสมมติว่า วันหลัง เลนถนนที่เราปาดเนี่ย มันมีการเปลี่ยนไซส์ตัดท่อนเหล็กเปลี่ยนใหม่นะครับก็มาขันแค่น็อตตรงนี้เองปึ๊บ3ตัวหน้า3ตัวหลัง เสร็จปั๊บ ยกขึ้น แล้วก็ไปคร่อมเหล็กท่อนใหม่ที่เราเตรียมไว้ ไม่ต้องไปเสียตังค์ ซื้อแผ่นอลูมิเนียมบ่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะแชร์กันใครจะไปทำเองก็ได้หรือจะดีลกับเราแล้วก็เราให้เราส่งให้ก็ได้ยิ่งซื้อจากร้านเราแล้วก็ให้ราคาพิเศษไปนะครับ คือเหมือนว่า ค่าแรงค่าเหล็กผมทำให้เลยผมไปซื้อเหล็กให้ผมเชื่อมให้ผมประกอบให้นะครับไม่คิดค่าแรงไม่คิดค่าอะไรมากก็นิดๆหน่อยๆนะครับก็ พี่จะได้พี่ๆเพื่อนๆจะได้ประหยัดเวลานะครับไม่ต้องไปวิ่งซื้อวิ่งทำนะเอาหัวสมองไปบริหารจัดการงานก่อสร้างนี่ก็ให้มันลุล่วง <laughs> แค่นั้นก็โอเคแล้วนะครับหน้าที่ตรงนี้ปล่อยให้เราเป็นผู้ช่วยนะครับให้กับพี่ๆไปได้ จะได้ทำงานได้อย่างคล่องตัวนะครับ ก็การรีวิวก็ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยว จะมีคลิปอีกวิดีโอหนึ่งนะครับในการถอดเปลี่ยนโอเคก็เดี๋ยวยังไงตอนนี้ก็จบเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคสวัสดีครับ